ผมก็กินข้าวได้มาหา
สวัสดีค่ะ
ยายผมชอบกินยายผมนี่กินประจำเลย
คลิปบ่อยๆจะได้มีรายได้มากขึ้นอีกในพี่เสือ
อันเด็กน้อยอั
ทำ แบบนั้น
คือเราอัน
นะ
ปั้น
ลองดู
ดูดูด้วยจ้ะ
ผมคิดว่าผมทำคลิปลงแต่ละวันเยอะกว่า YouTube แต่ละคนนะครับ
ไอ้จันหอมมีลูกสองคนเจ้าคุณอนุไทยนะคะ
บางวัน50คลิปครับ
มีหลาน
จริงอะ
ค่ะคุณรัตนาการ
ครึ่งร้อยในนี่ก็ว่าเยอะแล้วนะ
น้อยสุดวันนี้ครับ
ลูกคนโตมี
เก้า
สามคนกันนะคะเนาะมีผู้หญิงหมดถึงสามนะคะแต่คนมีสี่เรื่อง
ก้าวมันหนักพุงมัน
แม่หอมนะคะ
เดินไม่ไหว
อ๋อ
มันเดินบ่ไหวมึงปวดขา
มันไม่ได้หุ่นเพียวเหมือนแม่มา
จะรับพรุ่งนี้ถ้าคุณปัญญาคุณพี่แอดหอมเขาก็จะมาช่วย
ต่อยเด้
ข้าวหวานมะขามอร่อย
ใส่เสื้อมาว่า
หนูก็ชอบนะพี่อาญาบอก
ป้าออนหลับนะคะ
กวนหน่อย
มะขาม
มะขามก็ไปกวนนั่น
ใส่
มะพร้าวขูด
คลิปขึ้นนะ
เนาะใส่มะพร้าวขูดเนาะแล้วก็กวนกวนเข้าที่แล้วก็โอ้โห
จะอยู่นี่จะถึงปีแล้วนะเจ้าถึงปีวันที่ 14 กุมภานี้แล้วนะคะ FC จากน้องหญิงเล็กนะคะเนาะไว้ไว้อะแป๊บเดียวนะคะย้ำอันซุปบะเขียนะล้ำนะป้าออนไม่ไหนป้าออนเจ้าซุปบะเขียอร่อยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ป้าคนเหนือค่ะเจ้าใจเจ้าป้าป้าเป็นคน
ซุปมะเขือแซ่บ
คุณจันหอมค่ะขอบคุณเจ้า
คุณพี่จันหอมนะคะ
ตกครับตก
บอกว่าซุปมะเขืออร่อยนะคะ
คล้ายๆคนเอาน้ำสาดอะฟ้า
บอกให้คิดตกกันนะ
ก็เห็นจับจับลูกของคำเนี่ยไม่เคาะดูอาการมันนี่
อ๋อโอ้ยหมอเขาเอ็กซเรย์
นี่ไม่เคาะดูอาการเคาะ
ปู่ย่า
เคาะดูทุเรียน
ลุงเสือมา
เดี๋ยวโดน
ภาษาม้าไหม ปูปูที่แรกปูจะม้านะเจ้าเนาะเห็นเห็น
กลับบ้าน
ป้าออนบอกนะคะแต่วันวันลูกเสียมาขอป้าออนเจ้า
ค่ะ
FC ถามว่าปูก็ยะกับลุงเสียมาก็ว่ะ
อ๋อ
มากค่ะ
วันมา มา มาวัน วัน วัน วันหลังค่ะ
อ๋อจะมาวันใหม่
ค่ะ จะมาวันใหม่ค่ะ วันนี้ป้า ป้าออนกับลุงเพชรมานี่นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เพชรกับป้าออนมา
พรุ่งนี้ลุงเพชรก็ลงกับกทมแล้ว ค่ะ
ลุงเพชรกับวันผูกอะ
ฮะ
พรุ่งนี้เหรอลุงเพชรกับกทม
ค่ะ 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 พรุ่งนี้ค่ะ
ลำเสร็จก็เนาะป้าออนเนาะ
ค่ะ ช่วงบ่ายค่ะ ลุงเพชรกลับช่วงบ่าย
กับกทมเชียงใหม่
ค่ะ
จากนี่นะคะไปกทมหกร้อยกว่าโลนะป้าออนแต่จันหอมอะจากนี่ไปบ้านเชียงเชียงรายนะป้าออน
ค่ะ เหรอคะ
เก้าร้อยยี่สิบโลนะ
โอ้
ลาไปแล้วก็ลากลับค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะตังปุ้นหนาวก็บันหนาวเจ้านะบ้านเฮาแต่จะหนาวเลย
มันก็มาลาผมนั่นน่ะ
บันหนาว
น้องลียานะคุณทองจันทร์
มานั่งลาวอยู่นั่นน่ะผมก็ยาวเลยอะ
ค่ะคุณปลา
ชั่วโมงได้มาคุยกัน
ทุกท่านที่รับชมเสือพาไป
ค่ะปีคนละปูนเจ้าว้าวคนละปูน
อย่าไปด่าอย่าไปว่าคนนั้นคนนี้
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็กดไลค์ด้วยครับ
ไปอย่าไปเหมือนใครบางคน
ตัวเองดีๆนะคะ
ทำคนนี้ไปฟาดคนนั้นฟาดคนนี้ ครับครับอืมก็จะไปทำมุมสบายสบายๆแม่ไม่สบายไปดูแลแม่ก่อน
คุณแสงอี สวัสดีค่ะ
เมื่อวานนู่น เห็นอยู่บ้านไร่ผู้หลวงนู่นผู้หลวงอารีนะอีลีนะอ้าวแล้วบอกว่ากลับแล้วไง
ลุงพลหลวง
อีหลีนะ
นะ
เยอรมันคนแล้วขอบคุณเจ้าแม่นะคะน้อยและพี่นุชต้องแปลให้จันหอมด้วยครับป้าน้อยจันหอม
ก็เลยก็เลยคิดว่าเออแล้วบอก ถ้าเกิดว่าแม่ไม่สบายวันนี้แม่คงหายแล้วแหละคงไม่ได้กลับแล้วแหละ
มันมันมันหว่าไปเลยจะอันนั้นนะ
เพราะตอนนี้จะกลับแม่นะอาการจะก็อยู่ที่หมอใช่ไหมล่ะอยู่ที่หมอ
คนเฮา
ก็คงหายแล้วแหละ
คนเฮาแม่กำลังจะขึ้นบอกมันมากุ้มคนหลอกให้เขาเนาะคนอื่นเป็นคนดีอืมค่ะค่ะ ตอนนั้นเป็นคนละปูนนะคะ เป็นบ้านน้องจะอาดบ้านน้องฟ้านะคะเป็นต้นปาล์มนะคะ เป็นคนละปูนนะคะ ตอนนั้นที่แอดหอมมานี่นะคุณลุงไปแต่งงานน้องต้นปาล์มข้าญาติจ๋าเขียวแล้วป้าจะมาเป็นกำลังใจให้เจ้านะคะท่านใดอ่ะ
ยิ้มมาติดแล้ว
ที่เขียวแล้วไหนสวัสดีเจ้าแอดหอมกกอกหนาวโอบ้านเฮาหนาวแล้วบ้านหนาวเจ้ากำลังร้อนบ้านหนาวคุณแสงจันทร์นะคะบ้านหนาวก็กอกบ้านหนาวฮ้อนค่ะค่ะคุณคงงามคุณพ่อขอบคุณเจ้าจังหวัดคุณเจ้านะคะนะคะที่มากดกำลังใจให้แล้วนะคะขอบคุณเจ้านะคะขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะขอมามาคุณได้ติดตามจังหวัดชะเนียมาโตได้มาโตเป็นกำลังใจนะคะ
เก็บเกือบ
ไปไปมามาประกอบจังหอยนะคะ
สามมือ
ค่ายข่อยมันบ่ค่ายว่าหลังข่อยไปกระแทก
เจ้าจะปวดนี่ปะ
เมื่อวาน
บ่แม่นเต้นหลายบ่เมื่อวานนี่เต้นแรปหลายบ่
ลืม
เออ
ลืมเวลาลืมกระโดด
บ่แม่น
นี่รำกี่โมงนะคะ
เจ็ดโมง
เจ็ดเจ็ดโมงนะคะ
ค่ะ เห็นเต้นแรปอันว่าสั่นอยู่แหมเมื่อวานนี่แม่นเออ เออ
แลบเกินโพ
โอ้ยแลบเกินโพดกระโพดกระโพมักโมมักแต่งเออ
ป้าออนก็เบิ่งอยู่บ่
หมุนอยู่ลื่นลั่นลื่นลั่นอยู่ปะทุว่าสั่นว่า เออ
ป้าออนเบิ่งอยู่บ่
เบิ่งอยู่ค่ะ แม่นอยู่บ่ว่าสั่นป้าว่า เออ
ไปลงคลิปอยู่ครับ
คุณศรีสัง
ป้าเห็นใส่หมวกดอกเออแม่นอยู่บ่ว่าสั่นเออ
กางเกงใครรู้กางเกงลุงเหรอ
คุณมาริ
เยาวกระสอบแล้วนะ
อืม
คุณบุญมี
ม่วนขนาดนะคะนะคะเนาะม่วนม่วนตะวานะจ้าค่ะให้ลุงอู้เมืองของนอยจ้าลุงเจ้าคน
ลุงลุงบ่นปวดหลังนะคะ ปวดหลัง
เมืองค่ะ
ป้าออนก็เลยว่า คิดว่าลุงเต้นออกกำลังกายเมื่อวานเนี่ย
ลุงบอกนะคะ คุณเตียง
กีฬานักกีฬาออกกำลังกายเมื่อวานเนี่ย
นะเจ้าจะจะฮัดเอาก่อนนะเจ้านะคะเนาะต้องฟังยายอุ่นนะคะ เดี๋ยวจะไปไหว้ยายอุ่นยายอุ่นสอนผู้ไทย
หอมหอมดังมาก
เสียงดังนะคะ FC จ๋านะคะ เสียงดังค่ะเสียงดังฟังชัดนะคะเนาะสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้านะคะ คุณปราณีค่ะพี่บาบ่อยว่าค่ะเออบาเป็นอย่างเจ้าพี่สาวถ้าเขาคนไหนทำบดีก็บดีไปเองนะคะพี่สาวจ๋านะคะเออมันนะเหมือนลุงว่าเนี่ยมันอู้ไหน
แต่เมื่อวานนี่ครับ
รู้แต่เมื่อวาน
เออเขาเล่นกีฬาสีแต่เมื่อวานนี่
เจ้าเจ้าค่ะคุณปราณีค่ะค่ะ ลุงอู้เมืองลุงอู้มันอยู่ลูกเจ้า FC จ๋านะคะอู้มันนะคะขอบคุณขอบคุณหัวใจพลัง
รับ จะปีห่าง
มาตู้ใหม่แล้วเหรอย่างครับผม
เออย้ายไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
ข้างบ้านลุง
ใกล้ลุงที่สุด
ใกล้ลุงที่สุด
ลุงจะไปอู้ดังเนอะลุงจะไปอู้ดังเนอะว่ะ
แต่ว่าเสียงแต่ว่าเสียงดังคือปืนแก๊ปที่ปัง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 อยู่แล้วเนาะ
เออนั่นนะแต่บ้านเพศดังคุณลุงบอกนะคะ
คือไม่ได้คอยไปเบื้องแล้วหางานก็หยุกหยุกหยุกสะเทือนเบิดกันสิขึ้นมันไปยังไง
ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
ระวังลุงพลออกมาจอบเบิ่ง
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ปูต้องคนได้มอง
เอ้าทางกันกินข้าวเหรอครับโอ้โหข้าวครับกินข้าว รู้จักไหมนี่คือสารครับผม นี่สาร
แกงสาร
แกงสารครับผม